ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินมีโมทีฟลายนี้มาฝากกันนะคะ นี่ค่ะลายง่ายๆนะคะแล้วเพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะก็เป็นแบบนี้นะ สำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหม คอตตอนนะคะ นี่เอาสีฟ้านะคะนี่ค่ะเทียบเท่าเบอร์16นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เข็มก็แอดมินใช้เบอร์4นะคะ 1.25 มิลค่ะ มืดไปไหมเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นต้นโซ่8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ทำ C นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่3นะคะเป็นหลักแรกนะคะเรานับเป็น1เลยนะคะแล้วเราจะทำ F ทั้งหมด16 15 ครั้งนะคะรวมกับที่ขึ้นต้นไว้เป็น16นะคะ2เรานับไปเลยนะคะจะได้ทั้งหมด16หลักนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็16นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็นับขึ้นไปโซ่ที่3เราทำ C เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่5นะคะ1 2 3 4 5ไฟมืดเนาะ5 อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไป พันหัวเข็ม3รอบนะคะก็จะได้แบบนี้แล้วก็จิ้มไปตรงหลักเดิมนะคะหลักเดียวกันที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้นะคะ แล้วก็ดึงรวบทีละ2แบบนี้ ก็จะได้นี่ค่ะอย่างนี้นะคะแล้วหลักต่อไปเหมือนเดิมพันหัวเข็ม3รอบ แล้วก็ ในหลักนี้เราจะทำ2ครั้งนะคะ อันนี้ละอย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็ม3รอบแล้วก็จิ้มไปหลักเดิมแบบนี้ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเรียก1เซตนะคะมี4หลักนะคะ แล้วทำโซ่3ขั้นแล้วก็เหมือนเดิมพันหัวเข็ม3รอบหลักต่อไป ก็จะทำ2หลักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นับเป็น1แล้วก็จิ้มไปหลักเดิม แล้วก็หลักที่2นี่ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมพันหัวเข็ม แล้วก็อย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มไปหลักเดิมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่เขาเรียกเซตที่2นะคะ นี่ค่ะแล้วก็โซ่3 โซ่3ขั้นก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ1เซต2เซตมันจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8มันจะมีทั้งหมด8เซตนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูแถวต่อไปค่ะพอเราถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ1 2 3นับขึ้นไปโซ่ที่5 1 2 3 4แล้วก็โซ่ที่5แล้วก็ทำ C เลยนะคะ นี่ค่ะเขาจะได้แบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะเราจะทำ F เราจะทำโซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะทำ F ให้ครบทุกหลัก 1 2อย่างนี้ค่ะให้ครบทุกหลักแบบนี้นะแล้วช่องต่อไปนะคะในช่องนี้เราจะทำทั้งหมด 4F นะคะในช่องนี้ 4F นะคะ1 2 3 4อย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปก็4หลักก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ F ให้ได้ครบทุกหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะแล้วตรงนี้ก็ 4F 1 2 3แล้วก็ 4อย่างนี้ค่ะทุกคนนะทำไปเรื่อยๆค่ะพอเราถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะนับไปโซ่ที่3ทำ C ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไป1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้ง อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็จิ้มมาตรงหลักเดิมนี้ค่ะ หลักนี้นะคะ เอ้ยหลักถัดไปนะคะ ขอโทษค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่7 4 5 6 7พอได้7แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆจะข้ามไป2หลักนะคะ1 2แล้วก็ พันหัวเข็ม2รอบนะคะ แล้วก็นับ1 2ข้ามไปแล้วก็ไป ทำ หลักถัดที่ถัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2รอบเหมือนกัน ทำ2หลัก เป็นคู่กันแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่7 1 2 3 4 4 5 6 7พันหัวเข็ม2รอบ แล้วก็นับ1 2ข้ามไป2หลักนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็2แบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วต่อไปก็โซ่7เหมือนเดิม4 5 6 7นี่ค่ะ ก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ ทรงเก๋ๆแบบนี้ค่ะ ต่อค่ะ นี่ ก็เหมือนเดิมนะคะ มาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ แถวสุดท้ายเพื่อนๆทำโซ่1แล้วก็ทำ x ในหลักแรกนี่แหละค่ะ หลักที่เราทำโซ่ไว้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ทำ x หลักถัดไป ก็จะได้เป็น 2x นะคะ ในหลักนี้ พอได้หลักนี้เสร็จแล้วก็ต่อไปก็โซ่3แล้วเพื่อนๆทำ x ตรงนี้ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่3แล้วก็ x ถัดไป นี่ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็1 2 3แล้วก็ทำ x แล้วก็หลักถัดไปก็ x แล้วก็1 2 3เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ x 1 2 3 x แล้วก็ x นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำไปค่ะ ช่องสุดท้ายแล้วนะคะ1 2 3 x 1 2 3แล้วก็ x อย่างนี้นะคะ แล้วก็1 2 3แล้วก็จุดเริ่มต้นของเราตรงนี้ก็ทำ 4เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ลายนี้นะคะจะไม่เปลืองเลยนะคะ นี่ ถักง่ายแล้วก็เร็วด้วยค่ะ นี่ มืดไปหน่อยนะสี โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ